Nó là bố ta tỏ sang ลูกสนามกีฬาเนอะว้า
เยบัน
วจำปัง
เยบัน
เออลูกเชิญจำปังเนอะลูกเล่นลูก
soccer ball nữa soccer
โอ้ช้าต่อหนอย
เดี๋ยวน่าจะเป็นหอพัก
nó nữa
น่าจะเป็นหอพัก
ของครูมั้งหอพักครูมั้ง
เออ
nó có xe bố cho cái nó rồi cho cái nó bố chạy cho u rồi
จงเลย จงเสือ
อืม
bố chạy cho lúc phải bị miss nó nữa cái sóc sóc
อืม
ว้าว
motor nữa
เต้นเออ
nữa bố ta ôi bố bố lên nó nữa cho nó chỉ kia nè
อืมปู่ย่า
ờ
อืม
ย่าลูซี่จะย่าเนาะ ต่อไอ้กาหลวงมันเต้า
ô chạy bố tôi học được nó cho tôi này
อืมจะเอาพุทโธ
chọn như tôi thằng này
เช
อืม
ô
โอ้ลูกเลยลู
ลูกมาเชื่อแต่
ก
chỉ tao thấy đấy rồi
นี่เนาะช่วงก็พอไม่รู้จะหอเลย
ว้าว
các bạn mua nhà ta ta rồi
อืม
ใช้ลูกเลยลูกเลยอ๋อ
chỉ cho bạn nó có professional rồi
อืม
我从我很哦，
โอ้
你这妈妈忙这了，
ตัวนี้จงเลยจงเลยอ๋อ
อืม
ô cho中了，那就拍拍拍那要我，
โอ้
อืมพันเลยnhỏ
โอ้
lại à sát tỉa sát tỉa nó này
ลูกเลยลูกเออ
我两那边，
เออ
ชนจำปาเออ
不就往都不着灯都是了，
อืม
เออ
哦吼吼吼吼，其他们那的呢，比较安全咯，了，没
เออ
อืม
给了，
อืม
给，
โยเลยโยเลยโยเลย
比较安全上岛是啊，这路头得别摸得别落路来了。
อืม
ว้าว ลูกช่างฮะรงช่างเลยเออ โอตาต่อสร้างอ๋อ
โอ้ ตต่อสร้าง
หนูยออีลูเอ่อ
C M R U เนาะอีลูก soccer แล้ว
university เนอะหนูยอลู
ก็เชื่อได้โอ้ปวดจะบาดหัวเนอะ
อืม
เออหนูยอ
ให้ตาตายอ๋อ
หนูยออีลูจางไปเลยมาหนูยออีลูเอ่อ university เนอะเราชื่อมหาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะ
อีลู university อืมราชภัฏ ไปจะอ่านยอหอซะเลย
ว้าว
อืมเจอตอนนี้
ยอ
ยอแต่จะต้องต่อหรอยอ
เออ
อืม
โอ
ชาตอนนรอป้มตู้
้
จนะสถานศึกษาอย่างนี้สาขาคุณ
ตังแล้ว โอ้ย
สาขาเทคโนโลยี
สาขา
สำคัญ
ลูกไอ้พูดหลังๆเอาเนี่ยเถอะ
เทคโนโลยี
ฮะ
ลูกไอ้พระชัยตัวมัวพูดหลัง
จางตาต่อจบไปเนาะ
เตาอ่ะจะสเตาอ่ะ
จ้ะ
เนื้อสาขาเทคโนโลยีเหรอ
อืมสาขาเทคโนโลยี
ลูกไฟทอปัวตัวโล
จะเราจะเท่า
เจ๊
อืมจะเท่าหมู
สาขาเทคโนโลยีเนอะหนูน่ะ
ไปไป ก็ใช่เนาะนี่
ว้า วจงชับเลยเลย
ก็ใช้หลุดตลาดตาไป
ให้ตาตาย
อ๋อ
เนาะไปหมยกขอก็ใช้อีปลาปลาหมกจื้อมองไอ้พ้นเรื่องเนาะมาเอ้ยป้าป้าเนาะ
อ๋อ เออ โอ้เลยปุ๊บ
ผมเกาต่อ
ก็ใช้แต่ภาษาลงตาแล้วยอ
อืม
ลูกตลาดเนี่ยจะอังกฤษรู้ยอ
โอ้กี่เออเยอะเยอะจิต
โอ
โอ้
เตา
้เสียตาตาโอจิโตตาย rồi
อืม
จงเลยจงอ่ะช่างต่อหรอ ว้าวนักศึกษา
nó tao bán mà yo
จ้องเลยจ้องเลยอ๋อ
อืม เออผมมา หลุดเช่นว่า
ờ chạy đâu bây giờ ờ
รับส่งจากนักศึกษาหมูต่อต้มเก่า
แล้วส่งนัก
ờ
เลยยี่
bất lộ nó một chế gì mà
อืม อืม
โอ้ลูกเลยลูกเลยอ๋อ
ô library nó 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 library nó สมอง
อืมอ๋อผมอีสาขาเก่าแล้วนะ
อืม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 
จะไม่ไปลูกหอประชุมที่ปากร
อืม
เก๋มาลู่เลยลู่จงเลยจงซะเนอะเก๋มาเปล่าเลน
นี่เนาะเพราะว่าสี่เลน
เออเปล่าเลนซะเน
อืม
อืม
อะ
โอ้หมอไปก่อนเลยเลยอย่างเงี้ย
เออน้อง
就大呀，叫ตัวไหนจะเคยตัวแต่หลงออฟไปเปล่าหรือบ่เวียง
อืม อืมอืมยาวยาว
เออ
我到中国
tao rong cơ
อืม
เออ rong lên rong sao
พอจะมาnhà trong món đồ này vậy
อืมบ่มัว
ừ
เดี๋ยวเขาพักเอาแต่
เปล่าเลน
ồ
โอ้ลูกnó lo ô lục cơเลย
เราก็โหยđúng rồi
เออใช่ปะโอ
ô hai một nó nè
ลูเลยลูหายเลยหาย
ว่า
hai cười
แล้ว
เออ 这就当专门当不一下
yo hai hệ yo
อืม
nói chơi
อ่าพระธาตุเนี่ยเนาะ
choนักศึกษาชิทานใจลูกหอให้ใจมันตัวใส่
อืม
คนดีสร้างชาติราชภัฏเชียงใหม่สร้างคนดี
เท้าเท้าซื้อมาย่อ อ๋อเนอะโอ้แต่ต้องไทยตัว
อ๋อ
อืม
โอ้
นี่เนาะความเจริญเหนือเริ่มเข้ามาเรื่อยๆ
อืม
ลูกพระธาตุเนี่ยเหรอ
ที่ดินอยู่เนาะกี่รถจิเตาแล้ว
เดี๋ยว
จุเก็บเต้าฉีเนาะเยี่ย
พระธาตุเนาะ
จุเก็บซะต่ออ่า
เออตัวนั้นน่ะย่อโอ้
อืม
โอ้ขออ่านรถหลัง
หนูเนอะหนูอยากปลูกหอประชุมคือพ่อ
ลูกก็ตายเยอะตุ้มใส่ตัว
ตัวหลานเต๋อเนอะพ่อเกิดทางใจพ่อตัวหลานเต๋อแล้วชื่อพ่อตัวรับปริญญาเด้อลูกหอประชุมเนาะเน้อะลูก
โอ
เออพวกหอ
เจโต
ช่าง
ประชุมทิ้งทิ้งปัง
เนอะเจ เชที่คุณโน
เออ
กรเนี่ย
ตาเลย
หอประชุมที่ปังกร
อืม
ลูกช่างอ๋อ
อืมดูช่าง
ลูกช่าง
我都能要入啊，
มัวจะรับพ่อพ่ออยู่กันจริง
เออเออเออโอ้ปตัวใหญ่ 哟
อืม เกลอรงเลยรงเหรอซอ
ตัวใหญ่เนี่ยจะน่าสงสัย
โอเค
trời
หนูเนอะของหนูยอจอหอพักนักศึกษาเนอะคือพวกโอโจว่าจอนักศึกษาเก๋มารงเลยรงซอ
dormitory
เนี่ยจอนักศึกษา
เดี๋ยวนะโอ้ตรงกัน
เออปบปืนเนอะโอเค เจ อยู่ไทยโจไม่ใช่ฮะตา
ใช้บ้านตั้งเนี่ยอย่าพ่อเราพ่อเราย้อนนอต่อเลยก็เหล่าลงไป
อืม
โอ้ตรงไป
ตารางเลย
นี่
อ่ะ
อืม
นี่
โอ้ตรงแต่哟
นี่จอ
这ธรรมดาเนอะลูกเปลูกเปล่า
ราชเอ่อจอเจเนอะจอหอพักนู่นนะ
อืม
ลูกชีลูกโจหน่อยอ่ะ
รงตาตาฮะลูกตาตาเลย อ่า
ลูกชีโจลูกแล้ว
แล้วไปใช้ก่อน นี่รงเลยเนาะลูกเลยเนาะเลยเนาะ
โอ้ยตรงนั้นใช่ไปจูตอนโตเอง哟
ลูกเลยเนาะ
เราชาเนี่ย
ชอลูกเนาะอลูกเนาะแต่ผู้รับเหมาทิ้งงานเลยยี่
เจ เออ
我就知道我不要。
ลูกเนาะเออทิ้งงานเลย
เออ
โอ้我咋知道
อลูกเนาะ
เจ
了呀？
อืมผู้รับเหมาทิ้งงานเนี่ย ก็จะขึ้นขึ้นศาลต่อต่างคดีต่อต่าง
โอเจชิฮะ เจข้าจมเลยฮะตา
ใช่ไหม chỉ cá ô哟，做个别好喽。
จูกาฮะเดินเนาะนะ เจไปcho ăn nhó caฮะเดินเนาะซะเนอะเจเจเลยเหรอ ให้ชับเลยเลยรงช้าเห็นเลยคือ
ยี่ลูกเนาะลูกที่เนาะพวกหมอออนไลน์เนี่ย
อ่าน้องนะ
อืมชื่ออะไร
อ๋อ ชื่อไลออนไลน์ อ๋อ
ไปเลยเนาะเด้อไปเลยนะ
อืม
ไปเลยอ่านจากนอนตาลู
เจ ขอหนูเลยเนอะ ที่ตู้โอตอนนั้นที่ตู้
cho bắc cử
โอเช่
bây giờ chia ô chỉ cần đâu cho tới bắc cử
ตัง เออ
但是呢，对么叫bắc cử呢，叫他他别用波，嗯，
เเขาอูเจ สื่อ อยู่บัวโอโอฟาร์มเนอะ
翻波呢，太太多上打不
ฟาร์ม อืม
嗯。